การอ่านหนังสือหรือการเรียนรู้เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น แต่ไม่ได้หมายความว่าการอ่านเพียงอย่างเดียว จะทำให้เราประสบความสำเร็จ คนที่สำเร็จจริง ๆ คือคนที่นำความรู้จากหนังสือเหล่านั้นมาลงมือทำ การกระทำเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการสร้างความเปลี่ยนแปลง และความก้าวหน้าในชีวิตหรือธุรกิจของเรา ลองคิดดูว่าถ้าเราอ่านหนังสือหลายเล่ม แต่ไม่เคยนำสิ่งที่เรียนรู้ไปปรับใช้จริง มันก็เป็นเพียงแค่ความรู้ที่ไม่ได้สร้างคุณค่าอะไรให้กับเรา แต่เมื่อใดที่เราเริ่มนำความรู้เหล่านั้นไปลงมือทำ ไม่ว่าจะเป็นการทดลองหรือการพัฒนาตนเอง นั่นแหละที่ทำให้เรามีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่แค่อ่านแต่ไม่ทำอะไร เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการความสำเร็จที่แท้จริง อย่าแค่อ่านหนังสือ แต่จงกล้าลงมือทำ เรียนรู้จากการกระทำและพัฒนาตัวเองไปอย่างต่อเนื่อง การกระทำเป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่ความสำเร็จที่เราต้องการ ยกตัวอย่างสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ หนึ่งในนั้นคือเรื่องราวของ Steve Jobs ผู้ร่วมก่อตั้ง Apple แม้เขาจะไม่ได้เรียนจบมหาวิทยาลัย แต่เขามีความสนใจและความรู้ในด้านเทคโนโลยีที่แข็งแกร่ง เขาไม่เพียงแค่เรียนรู้จากการอ่านหรือศึกษา แต่เขากล้าที่จะลงมือทำ สร้างคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลรุ่นแรก ๆ และเปลี่ยนโฉมหน้าของวงการเทคโนโลยี การที่เขากล้าทำในสิ่งที่แตกต่างนั้นเองที่นำพา Apple สู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ อีกตัวอย่างหนึ่งคือ Elon Musk ผู้ก่อตั้ง Tesla และ SpaceX เขาไม่เพียงแต่อ่านหนังสือเกี่ยวกับการสร้างจรวดหรือรถยนต์ไฟฟ้าเท่านั้น แต่เขานำความรู้เหล่านั้นมาลงมือทำอย่างจริงจัง แม้จะเผชิญกับอุปสรรคมากมาย แต่เขาก็ไม่หยุดที่จะแก้ไขและพัฒนาต่อเนื่อง สุดท้าย เขาสามารถเปลี่ยนวงการพลังงานและอวกาศได้สำเร็จ ทั้งสองสถานการณ์นี้แสดงให้เห็นว่าการลงมือทำคือสิ่งที่สำคัญที่สุด คนที่กล้าเปลี่ยนแปลงและพัฒนาตัวเองจากการลงมือทำจริง จะมีโอกาสสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ และมีผลกระทบต่อโลกได้มากกว่าคนที่แค่สะสมความรู้แต่ไม่เคยนำไปใช้ การลงมือทำเป็นกุญแจสำคัญในการประสบความสำเร็จ แทนที่จะเรียนรู้เพียงอย่างเดียว โดยไม่ลงมือทำครับ